ครับ
ติดตามภารกิจเนี่ยต้องมีปืนเก็บเสียงด้วยครับ
อืม
มีอาวุธทันสมัยด้วยครับปืนเก็บเสียงนี่มันเป้าหมายสังหาร
อ่าอ่า ไม่แน่เขาอาจจะอาจจะตับจับตามจับพ่อค้ารายใหญ่ต้องใช้ปืนเก็บเสียงก็ได้
นะ เออ
<laughs>
ผมชอบคุณมาจากตรงนี้
อ่าอ่า
<laughs> พยายามช่วยจำเลย <laughs> ไม่เป็นไรผมเห็นด้วยกับพรบฉุกเฉิน
<laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือมันเป็นเวทีความคิดเห็นไม่เป็นไรหรอกอ้าว
ไม่เป็นไรถ้าคุยนอกรอบผม
คุณโตก็พูดได้เต็มที่แหละไม่เป็นไรอ่าอ่า
นะ
ครับครับ
ไอ้พรบฉุกเฉินเนี่ยมันเพิ่มขั้นตอนเข้มข้น
อ่า
ที่อย่างที่ผมบอกคุณประจักษ์คอยตามเรื่องไปกันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเขาจะเพิ่มดีกรีเพราะฉะนั้นฝ่ายความมั่นคงเนี่ยโดยเฉพาะปโนภราดรเนี่ยเขาก็รู้
ครับ อืมอืม ครับ
สันติบาลเราก็รู้
อืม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 ครับ
นะ ว่าคุณทำอะไรกันเองที่บรรทัดทองเนี่ย
อ่าอ่า
ชัดเจนเขาแหวกออกมาที่ให้เป็นเจ็ดแสนด้วยซ้ำไป
ครับครับ
ไม่ใช่แค่สองแสนนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เนี่ย ที่คุณประจักษ์ขึ้นรูปเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ไปซุกตัวอยู่ไหนคุณประจักษ์รู้ไหมผมบอกให้ก็ได้ คลองเตย
อืม
ตำรวจรู้ไหมรู้แต่ยังไม่ทำอะไรหรอก
อ๋อเหรอฮะอยู่ที่คลองเตยเหรอ
อ่า อ่าและคนคนที่มาบอกโพสต์เมื่อกี้เนี่ย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามให้เดี๋ยวจะตามให้ขอบพระคุณคุณโตนะครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะแม่คุณโตก็มีกันแน่กันแหนด้วยนะวันนี้นะ
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรนะเวทีประชาธิปไตยผมพยายามที่จะคุมอยู่ให้ทั้งฝ่ายได้พูดกันอย่างเต็มที่นะครับแต่ขอให้มีเหตุมีผลก็แล้วกันนะฮะอ่ะไปที่คุณแพรวาครับคุณแพรวาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณประจักษ์
เออคุณแพรวามองยังไงเรื่องพรกฉุกเฉินเนี่ยสุดท้ายก็ประกาศใช้แล้วจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะ
ดิฉัน ดิฉันดูแล้วก็อยากจะแนะนำให้พี่น้องอ่ะใช้ตาดูหูฟังแล้วก็ใช้สมองไปด้วยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
คือเอาสมองไปคิดด้วยว่าเปรียบเทียบกับรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์
ครับ
ประกาศพรกฉุกเฉินตั้งแต่ยังไม่มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็เอาทหารออกมาไล่ฆ่าประชาชน
อืมอืม
สิ่งที่ดิฉันเห็นนะคะ
ครับ
คือภาพที่มันออกมาทุกภาพที่เห็นคือรถถังไล่ ไล่ยิงประชาชนนะแล้วมีทหารไล่ยิงประชาชน
อืม อืม คือ ใช้ใช้ความความเข้มข้นเลยคือไม่ได้เป็นไปตาม
ใช่ค่ะคือไม่ไม่ได้
ขั้นตอนที่สากลเขาใช้กันอืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เราเราต้องเอามาเทียบกัน อย่ามาดูนะเวลานี้ว่า นี่ดูซิจะมาทำร้ายประชาชน
อืม
โดยเฉพาะสววันชัยนะคะ
ครับ
เออดิฉันเรียนท่านนิดนึงนะคะ
ว่า
ดิฉันเป็นคนที่ชอบแบบการเลือกตั้งค่ะ ดิฉันไม่ชอบประเภทลากตั้ง
อืม อ่า
นะคะ
ครับ
คือถ้าถ้าเป็นการลากตั้งหรือว่าจัดตั้ง ดิฉันว่าถ้าเป็นดิฉัน ดิฉันไม่ ไม่ค่อยอยากเป็นนะคะ เพราะว่ามันดูไร้เกียรติค่ะ
อืมมันสู้เลือกตั้งไม่ได้มาจากประชาชน
มัน ใช่ค่ะ มันต้องเลือกตั้งมาค่ะ
อ่า
โดยแม้กระทั่งเด็กอนุบาลเลือกหัวหน้าห้องยังต้องเลือกตั้งหย่อนบัตรกันเลยนะคะ
ครับมันก็เป็นพื้นฐานประชาธิปไตยอืมเป็นพื้นฐานประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ อ๋อถ้าเป็นดิฉันดิฉัน
แต่ว่าบางทีฝ่ายการเมืองหรือว่าคนที่มีอำนาจในบ้านเมืองบางทีก็ไม่ได้ใช้วิธีการอย่างสรรหาเนี่ย อ่ากรรมการสรรหาเจ็ดท่านอย่างเงี้ยอ่าอ่า
คือสรรหาก็คือการจัดตั้งหรือว่าลากตั้งนั่นเองค่ะ
อืม ครับอืมอืมอ่ะ
ค่ะนะคะก็ดิฉันอยากให้ท่านพิจารณานิดนึงนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้ตาดูหูฟังแล้วก็ใช้สมองด้วย
อืมอืม ครับครับ
นะคะ
ครับอ่ะ
คือเห็นคุณประจักษ์เรียกอาจารย์อาจารย์ดิฉันอยากจะอ้วกนะคะ
ครับครับอ่ะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะก็ให้เกียรติกันไม่เป็นไรขอบพระคุณนะครับคุณแพรวาครับ
ขอโทษที่จะต้องพูดคำนี้ค่ะ อ่ะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ขอบพระ ครับ
อ่าเรื่องประกาศพรกนี่นะคะ
อืม ครับ
ก็อย่างที่หลายๆสายพูดอะค่ะ ก็ดูสถานการณ์คือ เอาพูดกันตรงๆก็ตำรวจ ไม่มีอำนาจอะไรที่จะทำอะไรเลยเพราะว่าพกปืนเมื่อไหร่โดน
อืม
ท่านผบทบออกมาเตือนละอย่าใช้ความรุนแรงกับประชาชน
อ่าอ่าอ่า
ดิฉันชื่นใจกับคำว่าประชาชนนะคะ
ครับครับ
แต่ท่านจะต้องเอาให้หมดทุกฝั่งนะคะ
อืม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 
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อขาวคือประชาชน
ครับ ครับอ่ะ
อ่าต้องดูแลให้ทั่วถึงไม่ใช่ว่าดูแลด้วยกระบอกปืนฝั่งหนึ่งแล้วก็มาดูแลด้วยอ่าน้ำทิพย์ชโลมใจอีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืมอืมอ่ะเอาละเอาละขอบพระคุณฮะขอบพระคุณนะครับก็
มันไม่เหมาะสม นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณฮะก็ คุณแพรวานะครับก็เรียนนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเรื่องการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันก็เป็นความเห็นของแต่ละคนนะครับเราก็แล้วก็หวังดีแหละอยากให้คนอื่นเนี่ยคิดแบบเราบ้างหรือว่าอย่างน้อยก็เผื่อใจไว้บ้างแต่ว่าบางครั้งบางคราวบางคนนี่ก็ประเภทแบบสุดโต่งก็คือสุดโต่งใครจะมายังไงต่างจากฉันฉันไม่ยอมทั้งสิ้นนะแต่ว่าก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกทุกท่านนะครับที่ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านทางรายการชนทุกปัญหากับสามารถทาง ไอ บี ที วี เนี่ยคือฟังหลายฝั่งได้นะครับก็พยายามที่จะให้ทั้งสองฝั่งได้พูดกันนะครับอาจจะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่สถานการณ์ก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเวทีประชาธิปไตยจะให้คนคิดเหมือนเราทั้งหมดบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะลำบากนะคือบางคนเนี่ยถ้าคิดเหมือนกันหมดป่านนี้ก็คงจะได้เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีกันหมดแล้วนะเอาละก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องของขอความเห็นใจจากท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับเราพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายครับ